สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะโชก็จะมาเปิดกล่องนะคะก็เป็นกล่องของขวัญค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะคะคืออันนี้ไม่ใช่ช้อปปิ้งละนะคะจะเป็นกล่องของขวัญที่subscriber หรือว่าผู้ชมที่ติดตาม channel ของโชเนี่ยส่งของมาให้นะคะก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะก็ อยู่ที่เยอรมันนะคะก็ไม่ได้อยู่ไกลกันสักเท่าไหร่นักแล้วก็ติดต่อโชมาว่าแบบอยากจะส่งของมาให้โชลองใช้โชก็เลยได้ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเยอะนะคะแต่พอเปิดกล่องมาแล้วแบบตกใจทำไมแบบส่งมาเยอะอย่างนี้นะคะเยอะเยอะมากๆนะคะก็ส่งมาแบบอย่างดีเลยส่งแบบของ DHL นะคะส่งมาให้นะคะก็เป็นกล่องที่แบบว่า แพ็คมาอย่างดีนะคะก็มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ของที่ คุณ subscriber ท่านนี้ส่งมาให้เนี่ยจะเป็น แบรนด์ของทางเยอรมันทั้งนั้นเลยซึ่งเป็นแบรนด์ที่โชว์หาไม่ได้ในนอร์เวย์นะคะก็น่ารักมากๆนะคะก็ ชิ้นแรกเลยนะคะก็จะเป็นตัว wipe นะคะเป็น baby wipe หน้าตาอย่างนี้ก็เป็นกระดาษเช็ดเครื่องสำอางนะคะคิดว่าเป็นแบบเปียกเนี่ยแหละก็คล้ายๆกับ เป็น Young Care เป็น เท่าที่อ่านได้ตอนนี้นะเพราะว่ามันเป็นภาษาเยอรมันนะคะมันเป็น Baby Young Care นะคะก็คือเป็นแบบ เห็นเขียนว่า makeup คิดว่าน่าจะเป็นแบบตัวทำความสะอาด makeup อะไรประมาณนี้ก็เป็นแบรนด์ของทางเยอรมันก็ส่งมาให้ใช้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็น cotton bud นะคะแต่ว่าตรงนี้จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงคืออีกด้านหนึ่งมันจะเป็นหัวโตหน่อยแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวเรียวๆเล็กๆซึ่งโชคิดว่า cotton bud ลักษณะแบบนี้จะเหมาะมากสำหรับในการแบบ ทำความสะอาดแบบพวก makeup ใต้ มาสคาร่าหรือว่าพวก eye makeup ต่างๆที่มันแบบอยู่ในซอกเล็กๆที่เราแบบอะไรประมาณนี้ก็หรือเวลาที่เราแต่งหน้าแล้วแบบ พลาดแล้วเราต้องมีการแก้ไขอะไรเงี้ย cotton bud ลักษณะอย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยสำหรับในการแบบเก็บรายละเอียดนะคะเวลาที่เราแต่งหน้านะคะก็ น่ารักนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นตัว Magic Touch นะคะเป็น Cherry เป็น Rice Milk นะคะเป็น Body Cream นะคะหน้าตาอย่างนี้นะคะ ยี่ห้อคือยี่ห้ออะไรอะ Magic Touch หรือว่าอะไรเอ่ย อ๋อยี่ห้อ Ritual นะคะก็หน้าตาอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น Body Cream เนาะ แบบอยู่ในกระปุกโชว์ยังไม่ได้เปิดนะคะก็ เดี๋ยวเปิดเลยดีกว่าเนาะอยากรู้ <laughs> อุ้ยมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมดี แบบเนื้อครีมแบบว่ามอยเจอไรเซอร์ดีอ่ะ เป็นครีมที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเป็นแบบ เหมาะกับสาวผิวแห้งอุ้ยแบบขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าโชเป็นคนผิวแห้งอะแล้วก็แบบ ชอบโลชั่นหรือว่า body cream ที่แบบทาแล้วไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าให้ความชุ่มชื่นแต่ว่าโชตรงเนี้ย ดีมากๆเลยนะคะเท่าที่สัมผัสได้ในตอนนี้แล้วซึมเร็วด้วย อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะน่ารักหอมด้วยต่อมานะคะก็จะเป็นเอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นเครื่องสำอางนะคะเป็นของ Essence กับ Catrice เนี่ยอีกแล้วเห็นไหม <laughs> คือ Catrice เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ของทางเยอรมันซึ่ง ไม่มีในนอร์เวย์นะคะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Essence นะคะก็หน้าตาอย่างนี้ก็จะเป็นตัว bronzer นะคิดว่านะเป็น matte bronzing อันนี้เป็น Glow นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Hello Autumn เป็น Essence หน้าตาอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะสีออกเป็นประมาณแบบ bronzer บวก shimmer อะไรคือถ้าปัดวนๆพร้อมๆกันแล้วมันสีมันน่าจะสวยแบบ ชอบมากๆเลยเป็นอันนี้เป็น bronzer ที่สีแปลกมากเลยนะมันจะออกแบบม่วงๆนิดนึงอ่ะหรือเปล่า หรือว่าตาเราแบบเพี้ยนโอ้ยแต่สวยอ่ะโอ้ย สีสวยแล้วก็แบบเป็น bronzer ที่แบบ sheer สีไม่ได้แบบไอ้นี่มากอะค่ะสีกำลังดีอะคือแบบถ้าให้เปรียบเทียบนะลักษณะจะคล้ายๆกับ NYC อะค่ะ bronzer ของ NYC ยี่ห้อ NYC จะเป็นเนื้อ matte นะคะแล้วก็มีแบบ ในตลับจะปริ้นออกมาสวยงามเป็นตัวหนังสือแบบว่าสวยงามมากของยี่ห้อ Catrice นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Essence นะคะอันนี้น่าจะออกแนวแบบประมาณไฮไลท์เป็นอะไรประมาณนี้ป่ะมีความวาวอะไรเงี้ย สวยสวย นี่อันนี้ อาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแสงมันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะแต่ว่าคือคิดว่าแบบปัดออกมาแล้วแบบ จะสวยมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะมาอันนี้จะเป็นยี่ห้อไคโกะหรือว่าคิโกะไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะจะเป็นไคโกะหรือเปล่า makeup เมลานี่นี่แบบอิตาลีหรือเปล่าอุ้ย ใช่ made in Italy นะคะก็จะเป็น bronzer อีกเหมือนกันอุ้ยตายแล้วว้าวสีสวยมากพระเจ้า สวยอ่ะ เป็นแบบมี3เฉดสีแล้วก็สีน่าเล่นมากๆเลยอ่ะแบบพกตลับเดียวแบบโอเคเลยคือปัดใช้แปรงปัดวนแบบ ทั่วๆแล้วก็มาปัดนะคะคือแบบ จะมี shimmer ละเอียดละเอียดอุ้ยเนื้อของผลิตภัณฑ์ค่อนข้างนุ่มนะนุ่มดี เนื้อ smooth อะค่ะ แล้วก็ อุ้ยสวยฮะสวย นี่ สาวๆเห็นไหมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า pigment แน่นอะไรมากมายแต่ว่าคือปัดแบบ ฝุ่นๆอะไรเงี้ยคือจะสวยนะแต่ ชอบอะอุ้ย ยี่ห้อไคโกะป่ะถ้ายังไงคอมเมนต์บอกทีว่าอ่านชื่อยี่ห้อถูกหรือเปล่าไคโกะหรือคีโกะก็ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ยี่ห้อเดียวกันอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น stick brush นะคะเป็น velvet Stick brush เป็นที่ปัดแก้มแบบ stick นั่นเองนะคะ อุ้ยสีชมพูหวานแหววมากหน้าตาอย่างนี้เอาให้ดูก่อน <laughs> นะ นี่หน้าตาอย่างนี้ น่ารักหวานแหววมากเลยอะสีแบบ baby pink มากๆเลยอะ <laughs> นะโชว์ก็สวอชแบบว่า อ๋อ อันนี้มันเนื้อมันจะแบบเป็น velvet มันจะแบบ นุ่มๆลื่นๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบหวานแหววโอ้ย น่ารักจริงๆนะคะ ปัดออกไปแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะแบบแห้งแห้งลงไปเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นสีชมพูตรงนี้ที่เห็นนะคะ ก็สวยดีน่ารักดีคือโชว์เนี่ยสวอชแบบมั่วซั่วกันไปหมดเลยบนมือเนี่ย โชว์กลัวว่า สาวๆจะมองไม่เห็น ดีนะ เดี๋ยวต้องลองใช้ว่าติดทนหรือเปล่าแล้วค่อยมาบอกแบบ ฮัลโหลนี่อันนี้นะคะ ก็เป็นสีแบบว่า ให้ความสวอชออกมาบนหลังมือแล้วนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึง YSL ฟิล์มบัตบรัชที่โชมีอ่ะสีออกมาปัดออกมาแล้วสีแบบคล้ายๆกันเลย แบบเป็น dupe กันได้เลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลิปสติกนะคะ เป็นของยี่ห้อแมนฮัตตันนะคะ ก็อีกเหมือนเดิมจะเป็นแบรนด์ของทางแบบว่าอิตาลีหรือว่าเป็นแบรนด์เยอรมันอะไรเงี้ย โฟกัสไหมโฟกัสนะคะ ก็หน้าตาอย่างนี้เห็น packaging แล้วนึกถึงไอ ของ Rimmel อะค่ะลักษณะจะคล้ายๆกับของ Rimmel อะโชว์จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว แต่แบบเหมือนมากๆเลยนะคะ ก็ โอ้โห เป็นลิปเนื้อ matte ไม่มีกลิ่น แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆกับลิปครีมของ YSL แล้ว pigment แบบว่าโอเคมากอะแน่นมาก สีแบบว่าสีสวยเป็นสีที่แบบเลือกสีมาได้แบบตรงเพลงมากเลยอะคือเป็นสีที่แบบโชว์ชอบอะไรประมาณสีโทนประมาณอย่างเงี้ย คือเหมือนรู้ใจต้องมาดูเรื่องความติดทนเนี่ยต้องมาดูต้องลองใช้แล้วเดี๋ยวลองมาไอ้นี่มาว่ากันอีกทีสำหรับ item ต่อมาจะเป็นลิปสติกนะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ PS หรือว่า P2 นะไม่แน่ใจว่าเป็นอ่านชื่อยี่ห้อถูกไหมหน้าตาของลิปก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ packaging น่ารักกิ๊บเก๋มากเลยคือเป็นแบบ เป็นวาวๆอ่ะแล้วก็เป็นสีที่แบบว่า เป็นวาวๆนะคะ ก็สีเบอร์แรกนะคะจะเป็น 012 เป็นเบอร์แบบ เลือกสีมาได้แบบว่าโดนใจมากๆเลยเป็นสีแบบที่เป็นสีโทนของโชเลยอะเหมือนแบบว่าเหมือนจะรู้ใจว่าโชชอบทาลิปสีโทนประมาณอย่างนี้นะคะเนื้อลิปสติกค่อนข้างที่จะ creamy ดีนะคะ จากที่แบบลอง swatch บนหลังมือดูแล้วเนี่ย แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้ทำให้ปากแห้งอะไร เนื้อลิปสติกไม่ได้แห้งรู้สึกไม่แห้งอะไรนะคะ เบอร์ที่2เนี่ยจะเป็นเบอร์ 048 นะคะ ก็เบอร์บนนะคะ เบอร์นี้นะคะ 048 แล้วก็เบอร์ล่างนี่จะเป็น 012 นะคะ ก็เม็ดสีเท่าที่ดูบนหลังมือนี่แบบสีโอเคมากๆเลยนะ คือแบบ Pigment โอเคมากเลย แล้วก็เนื้อลิปสติกเท่าที่ลองแบบ swatch ดูนี่ก็ให้ความชุ่มชื่นดี แต่เรื่องติดทนยาวนานนี้ต้องขอใช้ดูก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Zoeva ปะ คือจำได้ไหมที่ TK เขาทำ สั่งซื้อแปรงแต่งหน้านะคะ เป็นยี่ห้อนี้แหละ เป็นแบรนด์นี้แหละ จากเป็นแบรนด์ของทางเยอรมันจาก Zoeva เนี่ยแหละ แต่ว่า พอโชว์เห็นแล้วโชว์เฮ้ย เป็นยี่ห้อเดียวกันเป็น Mineral Sheer Blush นะคะ เป็นที่ปัดแก้มนะคะ ลักษณะจะเป็นเนื้อแป้งค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ รู้สึกว่า เวลาใช้จะยากหรือเปล่า อ๋อ ไม่ยากไม่ยาก เพราะว่าแพคเกจจิ้งเขาทำอย่างนี้มา เขาแบบ น่าจะเป็นเจาะเป็นรูๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเราจะใช้เราก็ใช้แปรงในการแบบวนๆเอาอย่างเงี้ยเนาะ ก็เบอร์ที่ได้มานี้จะเป็นเบอร์ B62 เป็นสีพีชนะคะ สีสวยเนาะ แบบว่าสีโอเคมากเลยอะ อ๋อ จะบอกว่ารูที่เขาเจาะมาให้อ่ะไม่เยอะนะ คือแบบว่า มีแบบรูเล็กๆเองอ่ะ เดี๋ยวกันนะให้ดู นี่ ประมาณแบบ 4-5-6 รูเองอะรูแบบไม่ได้ทั่วฝานะคะ คือแบบว่าก็โอเคเนื้อแป้งเขาเรียกว่าอะไร เนื้อแป้งของมันแบบ นุ่มมากอะค่ะ ก็เวลาถูไปแล้วแบบ เห็นปะ เห็นเป็นสีปะ สวยดีนะ แบบเป็นสีชมพูคล้ายๆกับตัวนี้เลย กิโกะนี่เลยอะ เห็นแล้วนึกถึง YSL ก็จะเป็นแบบชมพูเนียนๆใสๆอะไรเงี้ย สวยดี ตื่นเต้นนะเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาลองดูกันว่าวิธีการลงเนี่ยต้องลงกับอะไรมันถึงจะ work สุด เพราะว่าโชว์เองอะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแบบว่าที่ปัดแก้มแบบ เป็นแบบที่อัดแข็งอยู่ในตลับแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบฝุ่นๆอย่างเงี้ยยังไม่เคยลองใช้ อันนี้เป็นชิ้นแรกเลย ก็เดี๋ยวยังไงจะลองใช้แล้วก็จะมา เล่าสู่สาวๆฟังอีกที ก็ยังไงขอบคุณsubscriber ท่านนี้มากๆเลย น่ารักมากเลยที่แบบว่าส่งของมาให้ลองใช้นะคะ ก็ยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อน หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Never gonna let you down. I'm always gonna build you up. When you're feeling lost, I will always find you love.